ครับผม
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ ตามติดชีวิตโค้ชวันนี้นะครับ วันนี้มาอยู่ที่คลอง คลองเก้านะครับคลองเก้าธัญญะนะครับอาจารย์เอก วันนี้เรามาพบกับอาจารย์เอกนะครับ
เอ่อใช่ครับ
อาจารย์เอกซึ่งเป็นโค้ชของ Shell FC นะครับ ก็อาจารย์เอกแนะนำตัวครับ
ครับ สวัสดีครับผมโค้ชเอกนะครับก็เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับเอ่อ Academy Shell FC นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการที่นี่นะครับ ครับแล้วก็มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับเอ่อ ทีมฟุตบอลโรงเรียนเทพศิรินทร์พุแคสระบุรีครับ
อ๋อครับ อาจารย์เอกเอ่อ Shell FC ซึ่ง ซึ่งผมก็เคยได้ยินแต่ทีมประชาชนเนาะ
ครับ
ทีมประชาชนซึ่งเป็นทีมเดินสายในย่านปทุมธานีแหละ
<chuckles> ใช่ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นบอลสิงห์บอลอะไรเนี่ยที่ผมติดตามมาเนี่ย
ครับ
เคยได้ยินจากประชาชนแล้วแล้วอาจารย์เอกคิดยังไงถึงถึงได้มาทำเป็น
ครับ
academy
อ๋อ
ครับ
ก็ ก่อนหน้านี้ก็คือผมก็เป็นนักฟุตบอลของทีม Shell FC นะครับครับ
อืมครับครับ
ก็พออายุเราเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็เริ่มเล่นน้อยลงนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เลยคิดว่าอยากถ่ายทอด ความรู้ทางด้านฟุตบอลแล้วก็ประสบการณ์ทางด้านฟุตบอลนะครับให้กับเยาวชนนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่า ลองไปศึกษาเรียนโค้ชดูครับ
ครับ
ก็พอได้ความรู้มาก็เริ่มที่คิดจะเปิดกิจการนะครับสอนฟุตบอลให้น้องๆครับ
อืมครับ ครับ Shell FC Academy เอ่อ เริ่มต้นมากี่ปีแล้วครับ
ก็ ถ้านับเดือนนี้ประมาณแปดเดือนครับเจ็ด เจ็ดถึงแปดเดือนเองใช่ครับเพิ่งเริ่มครับ
อ๋อแปดเดือนใช่ใช่คือ คือ คือก่อนหน้านี้คือในวงการ Academy ฟุตบอลในย่านปทุมธานีด้านปริมณฑลเนี่ยคือยังยังไม่มีใครได้ยินชื่อ
ครับ ครับ อ่ะครับใช่ครับ
เอ่อ Shell FC Academy นะครับก็ส่วนแต่ประชาชนเนี่ยแน่นอนคืออันดับหนึ่งแล้วครับ
ครับ
<laughs> ก็ พอได้ยินปุ๊บผมก็ผมก็สงสัยเอ๊ะใครเป็นคนมาทำผมผมนึกอยากอยากติดต่อมาเออแล้วมาลองมาสัมภาษณ์ดูแล้ว
ครับ ครับ
เอ่อความเป็นมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เดือนนี้เดือนที่แปดนะครับ
ครับ ใช่ครับ
เดือนที่แปดเอ่อเด็กเด็กเด็ก มีมีเยอะไหมครับ
ก็ถ้าก่อนโควิดเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนครับตอนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
อ่าครับ
สามสิบถึงสี่สิบ ครับลดลงมานิดนึงครับหลังโควิด
อ๋อครับ ครับบางคนก็ยังไม่กล้ามาซ้อมเนาะก็
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งคือ หลังโควิดเป็นทุกๆที่
ครับ
ก็คือเด็กหยุดไปนาน
ใช่ครับ
ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งขี้เกียจมาสองผู้ปกครองยังไม่ยังไม่กล้าให้มานะครับ
ใช่ครับ
ครับเอ่อพอหลังโควิดเนี่ยเปิดมากี่วันแล้วครับ
เอ่อเปิดตั้งแต่เริ่มที่เขาให้เปิดนะครับประมาณวันที่หกใช่ครับก็เริ่มตั้งแต่วันนั้นมาเลยครับ
อ๋อเริ่มไม่เปิดครับ แล้วซ้อม วันธรรมดามีมีเรียนไหมครับ
ไม่มีครับตอนนี้เราเปิดที่นี่ก็คือช่วงเย็นวันเสาร์อาทิตย์ครับแค่สองวันครับ
อืมอ๋อเปิดเฉพาะช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์นะครับครับ
ครับ
ก็ แล้วคิดจะเปิดวันธรรมดาไหมครับ
ก็ คือเรื่องเรื่องของเวลาครับก็คือผมมีหน้าที่การงานในเรื่องของวันดูแลเรื่องของทีมฟุตบอลโรงเรียนอยู่ครับครับก็เลยสะดวกเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงนี้
อืม เออ <laughs> ครับครับ อ๋อจันทร์ถึงศุกร์นี่อาจารย์เอกอยู่สระบุรี
ใช่ครับถ้าจันทร์ถึงศุกร์ใช่ครับ
คือเทพศิรินทร์ผู้แคร์อ๋อครับครับครับ แล้ว ไม่หาไม่หาทีมงานมามาอยู่แทนหรืออะไรเงี้ยจันทร์ถึงศุกร์
ก็มีน้องๆครับน้องๆที่เขาเรียนอินโทรเรียนโค้ชมาเหมือนกันนะครับที่มาเป็นผู้ช่วยตอนนี้ครับ
อืมครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
ครับเราก็ ออกแบบการฝึกซ้อมแล้วก็ให้หัวข้อเขาครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็คิดแบบฝึกมาเราก็มีหน้าที่โค้ชเพิ่มเติมจากส่วนที่เขาโค้ชนะครับส่วนใหญ่นะครับตอนนี้
ครับ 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 คือมันมันถ้ามีจันทร์ถึงศุกร์ด้วยมันจะได้ต่อเนื่องเนาะคือบางทีบางที
ใช่ครับก็คือถ้าเป็นไปได้ครับถ้าเกิดบริหารเวลาแล้วก็อยากอยากมีมีทีมที่เพราะจริงๆฟุตบอลมันควรจะเรียนอย่างน้อย
ครับ
สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ครับ
ใช่ครับใช่ครับก็
ครับ
ตอนนี้ อายุน้อยสุดกี่ขวบครับ
เอ่อ หกเจ็ดขวบครับเจ็ดขวบ
อืมก็คือรับตั้งแต่หกเจ็ดขวบยันกี่ปียัน
เอ่อประมาณสิบสิบแปดแต่จริงๆก็คือเป้าหมายจริงอยู่ที่ประมาณสิบหกครับเพราะว่ามองเรื่องของการต่อยอดครับ
อืมครับ ครับ
ครับ
เอ่อ แนวทางพัฒนาก็คืออาจารย์เอกมีแนวทางพัฒนาเด็กๆยังไงบ้างครับ
ก็ผมเบื้องต้นผมแบ่งเด็กเป็นสองกลุ่มนะครับคือ
ครับ
เด็กที่ก็คือเขาเล่นเพื่อความสนุกสนาน
ครับ
เด็กกลุ่มนี้ผมมองว่าคือเราก็พัฒนาเขาดีขึ้นในทุกวันครับ
อืมครับ
กับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือเด็กที่ต้องการเก่งแล้วก็คือก้าวไปสู่ระดับนักเรียนหรือบอลอาชีพ
ครับ
กลุ่มนี้ก็คือเราจะเข้มข้นกว่าครับ
อ๋อครับก็มีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเอ่อ
ใช่ครับ
เรียนเพื่อออกกำลังกายหรือว่าความสนุกสนาน
ใช่ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็เอ่อเพื่อความเป็นเลิศ
ใช่ครับ
ทางฟุตบอลแล้วแล้วการต่อต่อยอดของอาจารย์เอก
ก็ ก็คือเราก็พยายามหาช่องทางให้เด็กครับก็คือส่วนหนึ่งก็มีไปทดสอบกับโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยครับก็คือเราก็ดูว่าใครที่พอมีความสามารถนะครับเราก็ให้ลองไปทดสอบดูครับ
ครับ
ครับ
อืมก็คือโรงเรียนอื่นเราก็เราก็ส่งไปด้วยแต่ใน
ก็ ใช่ครับโรงเรียนอื่นก็ส่งมาด้วยแต่คือเป้าหมายหลักๆคือถ้ามีความสามารถจริงๆผมก็อยากให้ไปต่อยอดกับผมเพราะว่ามันเป็นแนวทางเดียวกันนะครับ
เออ ครับ ครับ อ๋อซึ่งซึ่ง
ครับ
อาจารย์เอกก็วางแนวทางไว้อยู่แล้วซึ่งเขาไปทำโรงเรียนด้วยนะครับเทพศิรินทร์พุแค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่สระบุรีใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ครับ อืมปีนี้ปีแรกว่าที่อาจารย์เข้าไปทำ
ปีแรกครับ
อืมปีแรกครับแล้วเด็กอะไรพวกนี้คัดไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เอ่อคัดไปตอนนี้ประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับเหลือเติมอีกนิดหน่อยครับที่ขาดครับ
อืม ยังยังต้องการอยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังต้องการอยู่ครับ
<laughs> ยังต้องการครับนะครับก็เอ่อไหนๆก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยแล้วโรงเรียนเทพศิรินทร์ผู้แคนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ผมจะเข้าไปสัมผัสบางส่วนก็ถือว่าระบบการจัดการดีนะครับก็ใครมีลูกมีหลานก็ ถ้าอยู่แถวคลองห้าไอ้คลองเก้าเนาะ
ครับ
คลองเก้าตรงนี้คลองเก้ามันเขาเรียกอะไรธัญญะหนองเสือ
เอ่อเส้นเส้นรังสิตนครนายกครับ
อืมเส้นรังสิตนครนายก
ครับ ครับ
คือถ้าเรามาจากรังสิตก็
เอ่อถึงคลองเก้าเลี้ยวซ้ายประมาณสองโลครับสองกิโลเข้ามาทางเส้นหนองเสือครับประมาณสองกิโลครับ
อื ม ครับอืมครับครับ ก็จากเส้นหนองเสือคลองเก้าก็ไม่ไกลครับเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
ท่านผู้ปกครองท่านใดที่มีบุตรหลานอยู่แถวนี้อยากพัฒนาอยากเอ่อเอามาร่วมฝึกซ้อมกับ Shell FC นะครับ ก็เรียนเชิญได้ครับที่สนามชื่อสนามริเวอร์ไนน์ใช่ไหมครับริเวอร์ไนน์
ริเวอร์ไนน์ซ็อกเกอร์ครับ
เออริเวอร์ไนน์ซ็อกเกอร์นะครับก็เข้ามาจะมีป้ายเลยนะครับ ก็ ในส่วนของเทพศิรินทร์ ผู้แคร์นะครับ อ่าตอนนี้คัดเด็กเฉพาะมเข้าเฉพาะม สี่ใช่ไหมครับ
เอ่อ
หรือว่ามันมีมหนึ่งด้วย
เป็นรุ่นครับเป็นรุ่นรุ่นรุ่นสิบหกจะเป็นมสามมสี่ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นรุ่นสิบแปดก็ประมาณมห้ามหกครับ
อืมเป็นรุ่นรุ่น อืมครับ ตอนนี้ทำมากี่รุ่นสองรุ่นใช่ไหมอาจารย์
สองรุ่นครับที่นู่นครับ
สองรุ่นอ๋อคือเข้ามหนึ่งนี่ยังไม่มีสิบสองสิบสามยังไม่มี
สิบ อย่างครับ
อืมแล้วอนาคตจะทำไหมอาจารย์
ครับ ก็ เออ ต้องขยับขยายครับพอดีพอตัวหอพักเนี่ยมันบรรจุคนได้ประมาณสี่สิบกว่า
อ๋อในเรื่องของสถานที่แล้วก็บุคลากรด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ก็รอติดตามนะครับเทพศิรินทร์ผู้แคร์ก็น่าสนใจซึ่งตอนนี้ทำ เอ็ม โอ ยู กับเทพใหญ่ได้ข่าว
ใช่ครับใช่ก็คือเราพยายาม
ครับ
ร่วมมือกันในเรื่องของการส่งต่อเด็กครับที่มีความสามารถ
อืม ครับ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 
ครับ แล้วก็เรื่องของการเรียนรู้เรื่องระบบฝึกซ้อม
ครับ
ครับ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป้าหมายของเราก็คือพยายามผลักดันเด็กที่เทพศิรินทร์บูแคร์นะครับไปสู่เทพศิรินทร์ใหญ่ให้ได้นั่นคือเป้าหมายหลักของเราครับใช่ใช่ครับ
อื มไปอยู่สู่เทพใหญ่นะครับก็ ซึ่งมีการคัดตัวจบไปแล้ววันนั้นผมวันนั้นประมาณก่อนผมไปนั่งดูอยู่นะครับก็
ครับ ครับ
มีเด็กๆมีผู้ปกครองหลายคนค่อนข้างจะสมหวังนะครับที่ที่ไปคัดเทพเทพเทพใหญ่ นะครับ ที่นี่คลองเก้าก็คือซ้อมแค่เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ครับช่วง
เวลา
สิบหกนาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาครับ
สิบหกถึงสิบแปดนะครับนะครับโอเคนะครับวันนี้เราพามารู้จักกับเอ่อ Shell เอฟ ซี นะครับแล้วก็สนามริเวอร์ไนน์ซ็อกเกอร์นะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์เอกมีอะไรฝากถึงน้องๆและผู้ปกครองด้วยครับ
ครับก็ฝากน้องๆนะครับแล้วก็ผู้ปกครองที่สนใจนะครับสำหรับเด็กเยาวชนที่มีอายุระหว่างตั้งแต่ห้าขวบเลยครับก็ถ้าเกิดอยากมี ทักษะทางด้านฟุตบอลที่ดีขึ้นหรือว่าต้องการเป็นเลิศทางด้านฟุตบอลนะครับก็แนะนำ Shell เอฟ ซี นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งครับสำหรับท่านผู้ปกครองนะครับก็ถ้าเกิดใครอยู่บริเวณนี้ครับเบื้องต้นก็คือสามารถมาทดลองเรียนฟรีได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดชอบหรือพอใจในทีมงานหรือว่าแนวทางการสอนก็สามารถสมัครเรียนได้ภายหลังครับ ครับ
ครับโอเคครับตามติดชีวิตของวันนี้ขอบคุณครับโค้ชเอกครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันเที่ยงหน้าครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ครับ